เห็ดโคนนี่ก็ต้องนอหนูเนาะคอโอนอโคน
อืม
ถ้าเกิดยอยักษ์มันก็จะเป็นโค <laughs> มันจะฟังแปลก
ใช
แปล่กๆมือ
ๆอุบาท
คิดอะไรอยู่
เอามาเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนวันนี้จะแกงเห็ดโคนแกงหมดเลยเหรอ
หมดเลย
หมดนี่แหละ
หรอไม่เหลือไว้ให้แม่ผัวเลยเหรอ อ่ะเหลือไว้ให้เขาหน่อย
อย่างนั้นไม่ต้องเหลือหรอก
เดี๋ยวต้มแล้วค่อยแบ่งเขาแบ่งแต่น้ำเห็ดเก็บไว้ <laughs> ล้างให้มันดีๆล้างให้มันสะอาด
มึงไม่ต้องมาห่วงเห็ดหรอกล้างของมึงให้มันดีๆ เค็มนึกว่าอะไร
พริกแดงหอมแดงตะไคร้ตามรวมกัน
พี่ดำจะเดินผ่านกล้อง
ยายกูเดินไปไหนล่ะ
อันนี้ตำแบบไม่ค่อยสุภาพนะ
ทำอะไร
ตำหยาบๆหน่อย อ่ะกูได้แล้วหนึ่งมุก
เออ
หาไม่หายอีกเรื่องนึงเล่นไปก่อน
ยังไม่ได้จุดไฟ
หืม
มึงทำไมไม่เอาโคกออก
น้ำใบยะนางนะคะ
อีบีม
อะไร
มึงไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้น
กูมีธุระกับลำไส้แป๊บนึง
โอ้โหเห็นเต้าหัว
เริ่มเดือดแล้วใส่ผงปรุงรสนะคะแล้วก็ปลาร้าใส่มากเค็มมากใส่น้อยไม่อร่อย อะไร
ล้างมือยังเมื่อกี้นะ
ทำไมกูทำอะไร
เมื่อกี้มึงไปนั่งในป่า
กูไม่ได้ใช้มือ
ไม่ได้ใช้มืออ๋อ
กูใช้ไม้ปาดเอา
เอาอย่างชั่ว
ใส่เห็ดนะคะ ใบแมงลักใครไม่อมชะอม
อืม
แพงอยู่นะเห็ดโคนอะ โลเท่าไหร่นะ300หรอ อร่อยอะข้าวเขาไม่ให้เล่น มันไม่ดีเนี่ยเอามาแปะไว้ให้เต็มหมดเนี่ย
อันนี้ฟันกู
เอามาแปะไว้เต็มหมด
ฟันกู
อ๋อ
โอ้ยเพียมกลับบ้านเถอะ หลมมาแล้ว
อร่อยอ่ะ
โอ้โหมึงก็ห่วงกินอยู่นะเอง ไปไว้ ยังไม่วางอีก
อร่อยจริงนะทุกคน
เขารู้แล้ว